สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKer ที วีอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะก็อยู่ใน map ตกปลากันนั่นเองนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะเห็นชื่อคลิปกันอยู่แล้วนะผมไปบังคับแฟนผมมา <laughs> มาลองเล่นนะครับผมนะสำหรับ map ตกปลานี้นะครับผมนะเอาจริงๆนะผมก็จะมาเอ่อ train ด้วยนะครับผมนะวิธีเล่นนะครับผมนะจนเวลหนึ่งถึงเวลตันนะครับถ้าแฟนผมอยากเล่นต่อนะผมก็จะได้สอนไปด้วยนะทุกคนก็จะได้รู้เทคนิคกันไปด้วยเลยนะครับผมนะว่าพี่มันต้องอ่าเล่นเบ็ดเบ็ดไหนตกจุดไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นข้อมูลด้วยนะครับผมถ้าแฟนผมอยากเล่นจนถึงเวลตันนะก็ต้องรอดูนะครับผมนะอันนี้โอเคนะครับผมนะซึ่งอันดับแรกนะฮะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องคลิปกันนะครับผมนะผมมีเอ่อเซิร์ฟวีนะครับผมนะเป็นออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะฟาร์มนะครับผมนะสามารถติดต่อผมมาในเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อติดต่อให้ในใต้คอมเมนต์นะครับผมนะแล้วก็เอ่อผมก็รับเอ่อ gift game pass อีกด้วยนะครับผมนะนี่เห็นไหมก็ gift game pass แบบนี้นะก็คุณอยากได้อะไรนะครับผมสมมติว่าอยากได้ เอ็กซ์ พี คูณสองนะผมก็สามารถกด gift ให้ได้เลยแบบประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลอง gift อะไรไม่รู้นะให้แฟนผมสักอันหนึ่งนะครับ emoticon เนี่ยเห็นมันถูกดีอะโอเคฮะ <laughs> อันนี้ต้องเลือกดีๆนะเว้ยแบบว่าเลือกผิดนี่จบเลยนะโอเคฮะ gift เลยเดี๋ยวลองดิถูกคนป่ะเธอชื่ออันนี้ป่ะสเตปซิลใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ใช่
อ๋ออะไรเห็นไหมโอเคเดี๋ยวลอง
ใช่ใช่
gift เนี่ยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเขาเลยเติม game pass นะครับผมนะแล้วไม่อยากจะเติมแบบทีเดียวแบบแพงนะครับผมนะเพราะว่าอยากถ้าอยากจะได้แค่แบบเอ่อ เอ็กซ์ พี ใช่ป่ะมันต้องเติมแบบขั้นต่ำ Roblox มันต้องเติมสองร้อยป่ะนะครับผมนะแต่ว่าเติมกับผมได้นะผมส่ง gift game pass ให้ได้ง่ายนะครับผมชิวนะครับผมอันนี้เนี่ยผม gift ให้ไปแล้วนะครับผมนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ emote pack ยังไงนะครับผมอันนี้เออผมก็มีเหมือนกันนะช่างมันกันแล้วกันนะครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับผมนะฮะอันนี้ครับผมแฟนผมอะเลเวลหนึ่ง <laughs> เด็กใหม่ครับผมนะดูเบ็ดพี่ไอ้น้องพี่เป็นไงเบ็ดพี่โหดเปล่าแดงฮะเท่ปะเท่ปะ
อืมเท่นะเหมือนดาบอะ
<laughs> เอ้ยโอ้โหเบ็ดกูเหมือนดาบไปละโอเคนะครับผมนะคืออันดับแรกนะครับใครที่แบบเข้ามาเล่นแล้วนะครับผมนะก็คงหนีไม่พ้นนะครับผมนะกับการตกปลานะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีเพื่อนนะครับผมนะก็ให้เพื่อนนะครับผมนะก็คือพาไปส่งเกาะอื่นเลยนะครับผมนะเกาะนี้มันตกมันไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับเอาจริงๆป่ะนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใครแบบเล่นคนเดียวนะก็ตกเอ่อในเกาะนี้ไปก่อนนะครับผมนะโอเคพอตกเกาะนี้ปุ๊บก็ไปซื้อเบ็ดนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะพาแฟนผมไปตกที่อื่นเลยนะครับผมนะโอเคผมจะเอาเรือสุดโหดมาก็แล้วกันอยู่ไหนวะแป๊บนึงอะ <laughs> ใครโดดตรงนั้นโอเคเรียกมาละมาเออจริงๆผมมี game pass นี่หว่าโอเคขึ้นมาขึ้นมานี่นะครับผมนะคือเริ่มแรกเลยนะครับนะผมแนะนำให้ไปฟาร์มเอ่อเกาะฟอร์สเคนนะครับนะค่อนข้างที่จะดีนะไปตกปลาทองนะครับได้เวลได้ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมนะได้เวลแล้วได้ตังค์ด้วยนะฟอร์สเคนอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่น โอเคนะครับนะพอมาส่งตรงนี้นะครับนะแค่กลับขับเรือมาถึงนะครับนะเวล
อ๋อ
up เวลสามเลยนะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้คือผมขออันนี้แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีเพื่อนเล่นนะครับผมนะก็เอาปลาให้ได้นะแต่ว่าผมจะให้ดีเปล่าวะหรือว่าจะแบบให้เริ่มแบบจากศูนย์จริงๆเลย <laughs> คิดว่าไงดูเลยผมมีมอซาซอรัสแบบเยอะมากทุกคนนะเอาจริงว่าผมสามารถที่แบบเอาปลาให้ได้นะครับผมนะแล้วก็เอาไปเอ้ยแต่มันต้องเลเวลสิบห้าก่อนนี่หว่าเออยังไงก็ไม่ได้วะนี่นี่เธอมานี่ตามมาตามมา ตามมาตามมา ทำไมรู้สึกว่าจอผมมันดูขาวเกินไปวะแสบตาไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน มานี่มานี่แฟนผมนะยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะตกปลาครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวมาดูแล้วว่า <laughs> จะเป็นยังไงฮะมีคนตกปะอ้าวมีคนตกฮะ นี่มีคนตกนี่เธอตกตรงนี้ เฮ้ยลุงนี่มันยังอยู่ข้างล่างอยู่เหรอ ถือเบ็ดก่อนถือเบ็ดก่อนถือเบ็ดอันแรกอ่ะ ถือเบ็ดถือเบ็ดถือเบ็ดเป็นว่าอ่านั่นแหละแล้วกดค้างเอ้ยเอ้ยกดค้างกดค้าง กดค้างแล้วก็ปล่อยเออนั่นแหละแล้วก็จะมีปุ่มเช็คขึ้นกลางหน้าจอใช่ป่ะแล้วก็กดกดกด
อ๋อ
อ่ะฮะกดไปเรื่อยจนกว่าเขาเรียกมันเป็นการกระตุกเบ็ดเพื่อให้ปลามากินเหยื่อ ปลามากินเบ็ดอ่ะฮะ
อืม
เฮ้ยโอ้ปลามาแล้วตัวแรกต้องต้องใช้หลอดเขาเรียกอะไรหลอดสีขาวให้อยู่คุมคุมหลอดคุมหลอดสีขาวให้อยู่ตรงปลาน่าจะเข้าใจง่ายอยู่มั้ง เฮ้ยเดี๋ยวได้กล่องว่ะตัวนี้ทุกคน <laughs> โอ้ย โอ้ยไหวเปล่า ดึงขึ้นเปล่า
ว้า
<laughs> เอาไปเอาไปเอาไปได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งแรก
ว
<laughs> กดกดหน้าจอย้ำๆได้กดย้ำๆไม่ต้องแบบกดค้างอะไรกดย้ำๆอะไรเงี้ย เออเพื่อที่แบบประคองหลอดใช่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 
อืม อ๋อ
อ่าลองดูลองดู
อุ้ยตก อุ้ย
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ ได้อะไรวะทุกคน
อุ้ย
เฮ้ยไหวเปล่า ผมว่า
เอา
โอ้โหผมว่าไม่น่าไหวอ่ะเพราะเบ็ดเบ็ดเริ่มแรกน่าจะแบบ ถ้าสับเอาจริงว่าถ้าสำหรับคนที่แบบว่าเดี๋ยวผมลองตกนะคนที่แบบมีประสบการณ์น่าจะตกได้นะแต่ว่าถ้ามือใหม่เลยก็น่าจะลำบากหน่อยนะผมว่านะเดี๋ยวผมลองตกดูนะทุกคน เพราะว่าไอ้เบ็ดเนี้ยมันสล็อตมันค่อนข้างที่จะกากมากครับผมเขาเรียกว่า stat อะ ถ้าใครแบบตกปลาเก่งๆนะครับนะเรามาเริ่มใหม่ผมว่าตรงนี้ดีสุดละแต่ว่าแฟนผมมันไม่ไม่เคยเล่นผมลืมคิดเลยทุกคนเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจุด เดี๋ยวผมลองตกว่านึกว่ามันยากแค่ไหน มาแล้วมาแล้วกินไปละ เนี่ยสำหรับคนที่แบบเล่นเป็นนะมันก็เห็นไหมประคองหลอดแต่ว่าแฟนผมไม่เคยเล่นนะทุกคน นี่เห็นไหมผมก็ตกได้ปกติ แต่แฟนผมไม่เคยเล่นทุกคน <laughs> เปลี่ยนจุดไหมเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดมาเถอะ หรือว่าจะเอาจุดนี้
เอาจุดนี้ก่อน
อ่าโอเคโอเค
ไม่ยอม
<laughs> ผมลืมไปทุกคนนะครับผมนะก็แฟนผมไม่เคยเล่นต้องเปลี่ยนจุดไว้จริงๆว่าแต่ว่าแฟนผมจะลอง ลองดูก่อนไหวเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยปลาปลานี่โคตรดิ้นเลยบอกให้
โอ้ยโอ้ย
อ๋อคนละตัวอ๋อของใครของใครวะเนี่ย เฮ้ยของใครของใครเนี่ย
เฮ้ยงงอ่ะ
โอ้ยโอ้ไม่ขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนจุดไหมเปลี่ยนจุดไหม เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด
จุดดีกว่า
ตรงนี้แบบแฟนผมไม่เคยเล่นนะทุกคนก็ต้องแบบเปลี่ยนจุดนิดนึงเพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการตกปลาเลย โอเคนะครับนะตอนนี้ผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่อ่าลูซิลิสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าแฟนผมตกไปหรือเปล่านะแล้วก็ผมย้ายมาอยู่ในเซิร์ฟอ่าออร่าของผมเองนะครับผมนะเป็นออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดออร่าเดี๋ยวรอสักพักมันก็จะเปิดออร่านะครับผมนะรอสักพักหนึ่ง เฮ้ยไม่เปิดวะ เดี๋ยวก็เปิดนะ เฮ้ยเงียบเลย <laughs> โอเคแค่วันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เปิดนะอ่ะเนี่ยเปิดละนะครับผมเห็นไหมมันก็จะเปิดอย่างงี้นะครับออร่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนะโอเค ไหนลองโชว์ฝีมือที่ตกไหนอันนี้คือมีออร่ามันจะเขาเรียกทำให้เราโชคดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะได้ปลาหายากนะแล้วก็จะเวล up ไวนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเริ่มต้นเลยนะครับผมนะฮะก็ไปหาเซิร์ฟออร่าฟาร์มซะสำหรับใครที่เราอยากจะฟาร์ม เอ็กซ์ พี ฟาร์มเงินนะครับผมอันนี้ผมเปิดอยู่นะครับผมนะนี่กูยังขายไม่จบอีกกู <laughs> โอเคฮะมาดูเดี๋ยวแฟนผมจะตกขึ้นหรือเปล่ารอบนี้เฮ้ยปลากินเบ็ดแล้ว เฮ้ยใช้สมาธิอยู่ครับมือใหม่ เป็นไงผมเป็นครู สอน เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วโอ้ปลา เชี่ยมาว่ะ
เก่งละ
<laughs> เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเป็นไงมีโค้ดดีก็อย่างนี้แหละ โอ้ย ตกอีกตกอีกเออ
โอ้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 
<laughs> มีโค้ดดีครับผมมีโค้ดดีก็เริ่มแรกนะครับผมก็แนะนำให้ไปฟาร์มนะครับจริงๆแถวไหนก็ได้นะเพราะว่าเออเบ็ดนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรนะคือเอาง่ายๆฟาร์มตังค์ให้ได้ก่อนละกันนะครับผมช่วงเริ่มแรกนะอันนี้
โอ้
เนี่ยครับผม เฮ้ยเฮ้ยดึงเนี้ยดึงแรงกว่านี้ดิ ฮึบฮึบเลย
โอ้ย
ฮึบ ฮึบ ไม่ต้องกลัวปลาเจ็บเร็วดึงมาเลยสุดแรง โอ้ยแรงหมดแล้วเหรอ โอ้ย
เฮ้ย
แรงหมด ฮึบนี่ งัดขึ้นมางัดขึ้นมาค่อยๆงัดค่อยๆงัด นี่ฟังอาจารย์เขาจะเปล่าเวลเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยฟังอาจารย์หน่อยค่อยๆงัดค่อยๆงัดเดี๋ยวปลามันก็เหนื่อยนี่ไงสวยโอ้โหปลามันเหนื่อยค่อยๆงัดเดี๋ยวปลามันก็เหนื่อย โอ้ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมในเลเวลสามเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมนะฮะก็แบบตกปลาให้คล่องก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยไปเอ่อเกาะ
อ๋อ
เอ่อฟอร์ซเคนนะครับเกาะฟอร์ซเคนคือดีสุดแล้วนะครับผมอันนี้ อุ้ยตัวนี้ติด buff ทุกคนนะเห็นไหมออร่านะครับนะเซิร์ฟออร่าก็จะมีตาปลาติด buff แปลกๆนะครับดูดิปลาสายฟ้าทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหปลาสายฟ้ามันดิ้นเหรอ
ว้า
<laughs> ก็คือแบบตกพวกแบบตัวมี buff เนี่ยน่าจะยังลำบากนะแฟนผมตอนนี้ก็น่าจะตกได้แค่ตัวธรรมดาปะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆถ้ามี เอ็กซ์ พี คูณสองนะจะไวกว่านี้มากนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยหลุดอีกแล้ว <laughs> ไหวเปล่า
อย่าให้มีครั้งที่
นี่ <laughs> ตกขิงเลยดูอยู่ดูยอดบรมอาจารย์ครับ โอ้ยอ๋อหลุดเลยหลุด perfect เลยกู ดูยอดบรมอาจารย์นะ ดึงขึ้นมาแบบนี้อย่างสง่าผ่าเผยเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า แย่งปลาเลย
อืม มา
<laughs> นี่นี่ต้องค่อยๆดึงค่อยๆดึงแล้วก็ฮึบขึ้นมาอย่างนี้แบบสุดแรงเข้าใจเปล่า
อ่า เฮ้ย เอาไปอ่ะไม่ต้อง
<laughs> ไม่เกี่ยวมันมัน มันคนละจุดกัน <laughs> มันมันไม่นับมันคนละคนกัน
ไปแย่งปลาเขา
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวเธอดู เขาเรียกเมกาโลดอนมาโชว์เข้าใจเปล่า
อืม
เมกาโลดอนคือลูกศิษย์เขาเอง
โอ้
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อุ้ยจริงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันจะเป็นลูกศิษย์เธอได้ไงเธอเรียกให้มันมาติดเบ็ดเอา
เฮ้ยเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู อยู่ไหนวะ เอาผมลืมทุกคน <laughs> บรมจารย์ลืมว่าทุกคนมันต้องตกให้ติด perfect นี่หว่า <laughs> โอเคเอาไปเอาไป นี่นี่นี่ดูรอบนี้ดูรอบนี้ ดูรอบนี้ครับ มาแล้ว
โอ้
นี่ไงโอ
ย้
เท่เปล่า อืมอย่างเท่เบ็ดเราคนละชั้นกันเข้าใจเปล่าไอ้คลิปนี้ไม่ได้มาสอนแล้วกูมาขิงแฟนกู
เวอร์
<laughs> ไหนตกได้กี่ตัวละ โอเคเดี๋ยวผมจะพาแฟนผมไปขายปลานะครับผมนะฮะโอเคมามานี่ก่อน
เอาไป
มาสอนระบบเริ่มต้นก่อนก่อนนะครับผมเขาเรียกอะไรแบบ เอา แป๊บนึงนะเอาโอเคทางนี้ทางนี้ นี่ตามมาตามมาตามมามาขายปลา นี่นี่มาคุยกับคนนี้ขายคนนี้ นี่มาคุยเสร็จแล้วก็กดไอ้อะไรวะ ขายทุกอย่างที่อยู่ในคลังของเราอันที่สองอะ Tell to my inventory อะ เดี๋ยวดูแฟนผมได้ตังค์เท่าไหร่เดี๋ยวดูนะตอนนี้มีตังค์เริ่มต้นหกร้อยนะตังค์นี่เป็นตังค์ล็อกอินนะอันนี้ เดี๋ยวดูดิได้เปล่า ขายยัง
ไหนอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยถือสมุดเอามาจากไหนวะสมุดเนี้ย
ไม่รู้อ่ะถือไปมั่ว
<laughs> มันมาจากไหนอ๋อนั่นเป็นแบบอันนี้เฉยเนี่ยกดกดคุยก่อนกดคุยก่อนแล้วมันจะขึ้นตัวเลือกให้ขึ้นมาเห็นไหมกดคุยกดตรงที่ เอ บี ซี แล้วก็ sell เนี่ย sell my inventory เนี่ยเห็นไหมอันที่สอง ได้ยัง
ไหนอ่ะ
ไม่กดคุยยังอะ
คุยแล้ว
ฮะ คุยแล้วมันไม่ขึ้นหรอ ขึ้นปะ
แล้วมันขึ้นอะไร
มันจะขึ้นตัวเลือกหนึ่งถึงสี่อ่ะ แล้วกดคุยหรือยังกดค้างอ่ะกดค้าง ลองกดค้าง
คุยแล้ว
อ้าวแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ
ดูเหมือนว่าคุณจะไม่มีอะไรแปลกๆฉันสามารถช่วยคุณอะไรได้บ้างมันบอกเงี้ย
มันก็กดตัวอันที่สองไงก็บอกอยู่กดอันที่สอง
ปลาเขาไม่ ตอบ
กดคุยแล้วกด
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
อ่ะฮะกดคุยกดคุย กดคุยแล้วกดอะไร หัวข้อที่สอง
สวัสดี ฉันจะช่วยคุณอะไรได้บ้างฉันต้องการขายสินค้า คลังของฉันใช่ไหม
ใช่ใช่
กดไปละ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่านี่ขายหมดแล้วขายหมดแล้วนี่ไงเจ็ดได้มาเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาท <laughs> เฮ้ยได้มาเจ็ดร้อยทุกคน
ฉันจะ ใช่
<laughs> โอ้ โอเคฮะผมจะพาแฟนผมมาดูเบ็ดนะว่าเบ็ด เบ็ดราคานี่มีเบ็ดราคาสามร้อยเอาไปก่อนไหม <laughs> เอาไปก่อนไหมเดี๋ยวดู stat เบ็ดดิโอ้โหติดลบ luck เจ็ดสิบฮะ เฮียแต่ lure speed ขึ้นมาสิบหนึ่งครับผมนะอันนี้เดี๋ยวเพิ่งซื้อนะเฮ้ยนี่เก้าร้อย เฮ้ยพลาสติก โอ้ผมดู stat ไม่ได้วะทุกคนซื้อไปแล้วมันดู stat ไม่ได้ ผมว่าเบ็ดพลาสติกนี่แหละนะครับเอ้ยผมสามารถดูในคลังได้นี่หว่าแป๊บนึงนะ ไหนผมขออนุญาตแบบดู stat เบ็ดพลาสติกก่อนนะฮะ lure speed นะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม luck อยู่ที่ สิบห้า control อยู่ศูนย์โหโคตรเล็กอ่ะมันก็เหมือนกับเบ็ดไม้ป่ะแล้วก็ resilience อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับไม่รู้ร้อยเดียวเองวะเนี่ย <laughs> ทุเรศจังวะแต่ว่ามันราคาเก้าร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวก็ให้แฟนผมซื้อก่อนละกันนะครับแฟนผมมีเท่าไหร่ เจ็ดร้อยโอ้ไปตกมาตกเพิ่มมาตกปลาเพิ่มอีกหน่อยกันละกันมาเพราะว่าเอาอย่างนั้นก็ให้มันตกปลาง่ายขึ้นก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแฟนผมยังตกไม่เป็นนะครับวันนี้มี
มีเจ็ดร้อย
resilience สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคฮะตอนนี้ผมจะพาแฟนผมไปขายปลากันนะครับผมดูว่า
ไหน
จะครบเก้าร้อยหรือเปล่าฮะ แล้วก็จะซื้อเบ็ดพลาสติกมาใช้ก่อน <laughs> เบ็ดพวกเด็กใหม่ฮะ ไหนจำวิธีการขายได้ปะ เดี๋ยวดูตังค์นะเดี๋ยวดูตังค์ดูตังค์ว่าจะครบเก้าร้อยไหม เฮ้ยเก้าร้อยห้าเก้าวู้มามาซื้อมาซื้อมาซื้อไอเบ็ดนี้เบ็ดนี้
เก้าร้อยแล้ว เพื่อน
นี่นี่เบ็ดตรงนี้เบ็ดที่เขายืน
เนี่ยเหรอ
ใช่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  ซื้อได้ยัง
ซื้อ
ซื้อแล้วอ่ะก็กดเปลี่ยนเลยเห็นเห็นปะเมนูข้างล่างอ่ะ ตัวเนี้ย เออนั่นแหละ นี่นี่เบ็ดพลาสติกเว้ยเบ็ดพลาสติกว่ะอัปเกรดแล้วเราก็ตกได้คืออันนี้น่าจะง่ายขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันมี resilience สิบเปอร์เซ็นต์ resilience คือการปาดิ้น เฮ้ยเฮ้ยเจเออเบ็ดใหม่เหรอ <laughs> เออเบ็ดใหม่เหรอ
เฮ้อเฮ้อ
ลองดู
<laughs>
ลองตกดู ไหวเปล่า ทุกคน น่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะดูจากทรงแล้ว หรือเปล่า
จริงปะ
ใช่ใช่เพราะมันมันช่วยตั้งสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อุ้ยได้ถังปลา ดูเดี๋ยวขึ้นได้เปล่า ไหวเปล่า อึ๊บ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอุ้ยมาว่ะง่ายขึ้นปะ
อะไรอ่ะ
<laughs> ถังปลา
คุณเพิ่ง แบคทีเรีย
ถังปลาง่ายขึ้นปะมันง่ายขึ้นปะ
ก็ ไม่ง่ายไม่ยาก
อ่าก็คือแบบมันก็คือมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆถ้าเรามีเบ็ดดีๆอ่ะมันก็จะง่ายขึ้นเรื่อยๆในการตกปลา โอเคเดี๋ยวผมพาพาแฟนมาตก ที่ไหนก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่เคยตกเลยตรงนี้นะเออเดี๋ยวมาลองตกกันดีกว่า <laughs> เออเพราะว่าช่วงเริ่มต้นมันค่อนข้างเริ่มยากนิดนึงถ้าแบบว่ายังไม่เก่งแล้วไปตกปลาทองปลาทองโคตรดิ้นเลยทุกคนตกเลยเหรอ อุ้ยปลาอะไรวะน่ะผมยังไม่เคยตกเลยแถวนี้ หรือเปล่า อาจจะเคยตกแล้วแต่จำไม่ได้ อุ้ยเนี่ยฮะ โอ้ตัวมันสี่ร้อยโลเลยเบ็ดเบ็ดมันรับได้แค่ร้อยโลยังไงจะตกเลยได้วะเนี่ย อุ้ยดูดิดูดิ ได้อะไรได้อะไร ใช้สมาธิอยู่ฮะ
อุ้ย
อุ้ยมาว่ะ
โอ้
แซลมอนว่ะตกแล้วแซลมอน
โอ้มา
ง่ายขึ้นปะ หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองใช้
ได้
อะไรนะ
ได้ได้อยู่
มาว่ะ เดี๋ยวลองใช้เบ็ดพลาสติกบ้างดีกว่า จำลองเป็นมือใหม่
โอ้
<laughs>
<laughs>
อุ้ยมาแล้ว ต่อให้ก่อน เอาหลุดแล้ว <laughs> โอ้แต่มันเล็กมากเลยทุกคนดูดิเห็นไหม คือค่อนข้างยากนะเนี่ย โอ้เป็นไง ได้อยู่ได้อยู่
ได้อะไร
แซลมอนเหมือนกัน
เอ้ย เอาไปทำกับข้าวกิน
จริงถ้ามันทำกับข้าวได้นะสร้างบ้าน อะไรวะน่ะ
เออ
<laughs> ต่อให้ก่อนเลยมา ดูด้วยใครตกขึ้นก่อน
เฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยไหวเปล่า ไม่มีแรงหรอดึงปลาแรงๆดิ กระตุกเลย <laughs>
เอ้ย
อ๋อเบ็ดแม่งหย่อนหย่อนไม่ถึงอีกเบ็ดกู เฮ้ยแต่มันตกได้เนี่ย เฮ้ยหลุดเหรอ
ใครมันจะไปยอมแพ้
โอ้โอเคโอเค
แต่ว่า กิน ก้อนกิน
<laughs> คือภารกิจต่อไปนะก็คือเขาเรียกอะไรตกตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็รอให้ช่ำก่อนแล้วไปตกไอ้ปลาทองนะครับผมนะไปตกปลาทอง ถ้าช่ำแล้วนะ เออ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  แต่ว่าผมรู้สึกว่าปลาทองน่าจะอีกนานนะเดี๋ยวต้องไปหา อย่างอื่นมาก่อนนะฮะนี่ ไปหาเบ็ด โอเค
เฮ้ย
ไหวเปล่า เฮ้ยเอา ตั้งแต่ตั้งแต่ตกมานี่เห็นเห็นแค่ครั้งเดียวเองนะที่ตกปลาขึ้นเนี่ย
ยากว่ะ
ผมว่าปลาทองน่าอีกนานนะทุกคนเพราะปลาทองแม่งดิ้นมากผมบอกเฮ้ยโอ้ยมันตัวระดับ legend เลยทุกคนไอ้ตัว mythic อ่ะก็ว่าทำไมมันยากอ่ะ เดี๋ยวลองดูรอดูรอดูว่าเขาจะตกได้หรือเปล่า ตกได้เปล่าครับ
ว้า
เฮ้ยหลุดแล้ว โอ้ ไหวเปล่า
เธอ เธอต้องมาลองเล่นแพท
โอเคโอเค โอเคนะผมว่าเดี๋ยวเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้แฟนผมฟาร์มอยู่ตรงนี้ก่อนสักพักแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะถ้าแฟนผมยังเล่นอยู่นะเดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าว่าอยากจะเห็น part สองหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวแฟนผมเห็นเดี๋ยวแฟนผมก็ยอมเล่นเองครับทุกคน โอเคเดี๋ยวภารกิจต่อไปนะครับถ้าเอาง่ายๆเลยคือฟาร์มตรงนี้ให้ถึง สองหมื่น นะครับ สองหมื่น แล้วไปซื้อเบ็ดใหม่ตรงเกาะใหม่เลยนะครับผมนะอันนี้สองหมื่นห้าเข้าหน้าดีดีนะเบ็ดนั้นแล้วก็ไปตกเอ่อเขาเรียกอะไร ปลาทองฮะน่าจะใช้ได้อยู่นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยวเรื่องคลิปหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับผมบายผม